ชมสวนสวยๆด้วยกันจ้า ชมนกชมไม้ชมสวนนะจ๊ะ ดอกทิวลิปกำลังงามเลยจ้า สวัสดีค่ะ พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่กำลังใจดีๆ ที่มีให้กันเสมอมาเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามเนาะค่ะ ได้หยังอีกครับมื้อนี้ ข้าวโพดค่ะ ส่วนมากอาหารกลางวันโตโต้ก็จะกินประมาณนี้ค่ะ ไม่ข้าวโพดก็ผลไม้อะไรต่างๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผลไม้ก็หลากหลายอย่างค่ะ อยู่โต๊ะพี่ละค่ะ นะคะ ส่วนมากยามกลางเว็นก็สิกินประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องป้องปายค่ะ มื้อนี้ก็มาเว้าสู่กันฟังอีกแล้วนะคะ ช่วงทอล์กเทยไทยเนาะค่ะ สะใภ้ใหญ่สะใภ้โก้แห่งฮอลแลนด์เนาะค่ะ มีผัวแก่ยักแย่ยักยันนะคะ เลี้ยงช้างเฒ่าขายงาได้กินข่า เพิ่นว่าเลี้ยงช้างน้อยตายจ้อย ค่าอาจสิบ่มีนะครับพี่น้องค่ะ คำโบราณเพิ่นกล่าวไว้ตั้งแต่ไหนแต่ไรก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าความดีของเรายังมีอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ โตโต้ก็สิมาเว้าถึงเรื่องแฟนเก่านะคะ พ่อใหญ่เก่าเนาะค่ะ เอิ้นแฟนเนาะค่ะ บ่ได้เอิ้นสามี บ่ได้เอิ้นผัว เพราะว่าบ่ได้จดทะเบียนสมรสกัน ณ ตอนนั้นนะคะ แต่สำหรับแฟนคนปัจจุบัน สามีคนปัจจุบันเอิ้นสามีได้ครับ เพราะว่าโตโต้จดทะเบียนกับแต่งงานกันเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ก็เว้าให้กันฟังนิดหนึ่งนะคะ บ่มีมดลูกก็อยากมีสามีนำเขาอยู่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ <laughs> นะคะ บางคนก็ถามว่าเป็นหยังครับ แต่กี้นะคะ พาแฟนกลับบ้านแต่ละเทื่อ พาพ่อใหญ่กลับบ้านแต่ละครั้ง ได้ผัวรุ่นราวเฒ่ากว่าพ่อกว่าแม่อีก ว่าซั่นว่า เป็นจั่งใดคะ อยู่กับผู้เฒ่ามันดีหม่องใดจั่งใด ก็สิเว้าสู่กันฟังนิดหนึ่งนะคะ ส่วนพ่อใหญ่เก่าของโตโต้นะคะ ในคลิปที่ผ่านมา ทอล์กเทยไทยที่ผ่านมาเนาะค่ะ EP 7 ที่ผ่านมา ก็เว้าถึงตอนเลิกลากันนะคะ ก็ขอเว้าเรื่องเก่าอีกนิดหนึ่งเนาะค่ะ พี่น้องขา อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อค่ะ ตอนพาเพิ่นเมียบ้าน เพิ่นเป็นคนขี้เหล้าเมายาก็จริง แต่ว่าในการเลี้ยงดื่ม ซื้อเหล้า ซื้อเบียร์ ซื้ออะไรต่างๆ ให้พี่ให้น้อง แกเต็มที่ตลอดค่ะ ไปบ้านที แกก็ถามว่าน้องชายอยากกินอะไร พี่สาวสิกินหยัง พ่อแม่สิกินหยังเนาะค่ะ เพิ่นก็พาไปร้านค้าร้านหยัง เพิ่นก็ซื้อให้กินตลอด เพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนกินคนดื่ม คนสูบยา ขี้เหล้าเมายาก็ดีไปจั่งหนึ่งแบบนี้ แต่เราเป็นคนใจดีในส่วนนี้นะคะ สิ่งที่เราขาดเขาอาจจะมี สิ่งที่เขาขาดเราอาจจะมี ก็คิดหม่องหั้นเนาะค่ะ กะบาดนี้ก็ <coughs> อยู่กันไป ถ้าจะคิดแต่เรื่องเซ็กส์ เรื่องนั่นเรื่องนี้แบบนี้แบบนั่น ก็สิยากหน่อยหนึ่ง การอยู่กับผู้เฒ่าเนาะค่ะ แต่กี้โตโต้คิดว่าชีวิตเจ้าของสมัยแต่ก่อนเป็นหนุ่มขึ้นใหม่ๆ อิหยังขึ้นใหม่ๆ 20 ต้นๆ นั่นก็เคยอยู่กับแฟนคนไทยมาแล้ว อยู่กับวัยรุ่นก็อยู่มาหลากหลายแล้ว เว้าซื่อๆ ซะค่ะ ก็มีแต่ได้เอาใจเขา เป็นแบบนี้ส่วนมากต้องเอาใจผู้ชายนะคะ ต้องเอาใจเขา เอาใจคู่รักเจ้าของมาตลอด ก็เลยบอกเจ้าของว่า ตั้งแต่มาเฮ็ดงานอยู่พัทยา ตอนช่วงที่หาคู่หาแฟนฝรั่งนี่ก็บอกเจ้าของนะคะ ถ้าจะคบกับต่างชาติหรือฝรั่งมังค่า ฉันจะขอเลือกคบคนอายุ 50 กว่าขึ้นไป ในตอนนั้นนะคะ ตอนนั้นโตโต้ก็จะใกล้จะ 30 ปีเนาะค่ะ พ่อใหญ่นี่ลาวเกษียณราชการแล้ว อิหยังแล้ว ถึงลาวเคยมีแฟนเด็กน้อยสี่ห้าคนมาแล้ว บาดนี้ก็โตโต้ก็เห็นลาว ลาวก็อยู่ตอนนั้นนะคะ อายุมากกว่าโตโต้เกือบ 40 ปีพุ้นเด้อค่ะ 60 กว่านะคะ พ่อใหญ่ก็ได้ 68 69 อายุหลายกว่าพ่อกว่าแม่โตโต้อีกนะคะ ในตอนนั้นนะคะ ก็บ่ได้เป็นปัญหาหยังกับ เขาก็เอาใจเฮาอยู่ดอกค่ะ ในส่วนหนึ่ง แต่เขาก็ขี้เหล้าเมายาเนาะค่ะ ขอเงินขอหยังขอไปใช้ไปสอยปกติมันก็ได้แด่อยู่นั่นนะครับพี่น้อง ก็เลยได้ทนในส่วนนั้นมา จนว่ามาถึงวันเลิกลากันนั่นล่ะค่ะ คือจั่งคลิปที่ผ่านมาเนาะค่ะ นี่ก็เลยเว้านิดนึงนะคะ พอได้เห็นนั่นเห็นนี่ พอได้เที่ยวพุ้นเที่ยวพี้ไปพี้ไปพุ้น เขาก็เอาใจเฮาอยู่ เกิดมาทั้งเทื่อ เว้าส่วนตัวก็คือว่า ชีวิตกูนี่ได้เอาใจคนมาตลอด กูขอให้คนเอาใจกูบ้างเหมือนกันนะ มันสิเป็นจั่งใดหั้นนะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยขอเลือกว่า อายุ 50 กว่าขึ้นไปดีกว่าเด้อ หาแฟนฝรั่ง อยากได้ประมาณอายุ 50 กว่าขึ้นไป หามีความภูมิฐาน เผื่อได้เป็นเจ้าของบริษัทเองบ้างอะไรบ้าง สำหรับตัวฝรั่งอาจจะเป็นเจ้าของบริษัทมาเที่ยวหรือว่ามีงานการดีๆทำ โตโต้ก็เลยเลือกนะคะ จากอายุ 50 กว่าเท่านั้น ตอนไหนที่เลือกที่เดินที่เข้าสู่ช่วงหาฝรั่งอีหลี ฝรั่งอายุ 30 กว่า 20 กว่าก็มาชอบก็มีเด้อค่ะ แต่กี้พวกรัสเซียก็หลายนะคะ พวกรัสเซีย โปแลนด์ หรือว่าพวกไอ้หลากหลายประเทศที่อายุน้อยๆก็มี ที่ตอนนั้นมาจีบโตโต้ มาชอบโตโต้นะคะ ก็บ่เลือกดอกค่ะ ขออายุ 50 กว่า 60 กว่าดีกว่า เพื่อความอบอุ่นนำนะคะพี่น้องค่ะ ก็อยู่กันมานั่นแหละค่ะ คือคลิปที่ผ่านมาบอกเลิก โตโต้ก็บอกเลิกไป ท่องไว้ในใจอยู่ค่ะฉันบ่สวยดอกค่ะแต่ว่าฉันสิบ่รอให้ฝรั่งมาบอกเลิกฉันค่ะฉันขอท่องในใจตลอดตอนอยู่กับพ่อใหญ่คนนี้นะคะฉันขอบอกเลิกลาวก่อนเด้อค่ะในปีสุดท้ายลาวก็ม่วนเหลือเกินไปมีเด็กน้อยไปหยังไปมาโลโตเตไปนำบอกนำบาบ่ลืมฟ้าลืมหมอกเฮาก็ถึงเฮ็ดงานถึงกลับเข้ามาห้องมา หยังก็ได้ดูแลนะครับตัวตอนนั้นโตโต้ก็เช่าอพาร์ตเมนต์หรือว่าคอนโดเป็นรายใหญ่ครึ่งปีไว้นะครับพ่อใหญ่เราเช่าไว้เนาะค่ะ กับส่วนมากก็ทำความสะอาดเองเนาะค่ะบ่ได้จ้างแม่บ้าน โตโต้ก็ทำงานก็ไม่ได้ว่าทำทั้งวี่ทั้งวันเนาะค่ะไปร้านนวดถ้าลูกค้าเยอะเขาก็โทรมาไปช่วยจังซี่นะคะ ก็ดูแลพ่อใหญ่ไปนำเรื่องเสื้อผ้าหน้าแพรปีสุดท้ายพี่น้องค่ะ บางเทียต้องขี้แตกเหี่ยวเหียนะคะไปเดินตลาดนัดนำกันจังซี่ตอนนั้นแล้วก็68 69มั้งคะ ไปเดินตลาดนัดซอยบัวขาวนะคะพัทยานะคะกลางตลาดนัดแล้วปวดท้ายปวดท้องก็เริ่ม สายหยุ่มบ่ดีซะไปบอกซื่อๆซะค่ะผู้เฒ่านะคะ ขี้หยอดเหี่ยวแตกกลางตลาดนะคะโตโต้ก็พาไปเข้าห้องน้ำในตลาดแล้วก็รออยู่ในห้องน้ำโตโต้กลับมาเอาเสื้อผ้าใหม่นะคะไปเปลี่ยนให้เอากางเกงในเอากางเกงไปเปลี่ยนให้ใหม่อีหยังไม่ไปทำความสะอาดให้กันณตอนนั้นก็หลากหลายอย่างเด้อครับพี่น้องคะแล้วเสื้อผ้าไปส่งร้านซักเขาก็รับซักอยู่ครับพี่น้องแต่ว่ากางเกงในเรามีหลายอยู่ค่ะเป็น10 10โต นี่คือเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะก็บ่ได้ว่าเจ้าของดีเจ้าของเลิศแต่ว่าก็เว้าสู่กันฟังในส่วนนี้นะคะบ่แม่นว่าแต่สิว่าแต่ฝรั่งบ่ดีอย่างเดียวก็บ่แม่นเนาะค่ะ บาดนี้กางเกงในเขาก็ไม่รับซักหรอกค่ะโตโต้ต้องมาซักบางครั้งโตโต้ก็แช่เป็นวันไว้เลยนะคะกางเกงในมันก็หลายตัวแต่ว่า ผู้เฒ่านะครับพี่น้องขา บางเทีมันก็สิมีไอ้ขี้มีหยังติดอยู่นำกางเกงในนะครับจนว่าเป็นสีน้ำตาลเป็นแห้งนะคะก็ได้แช่ไว้ก่อนค่ะแช่ทำความสะอาดอิหยังต่างๆไว้ก่อนนะคะ ก็บ่ได้ว่าทำความสะอาดทันทีนะคะพี่น้องขาบ่ได้คือฝรั่งวัยรุ่นหรือว่าจังใดจังซี่นะคะ <coughs> อันนี้ก็คือเว้าสู่กันฟังนิดหนึ่งนะคะในตอนนี้ความเป็นมาเทวานั้นว่านี่นะคะพี่น้องค่ะ บาดนี้ไอ้ <coughs> หลังจากนั้นก็อยู่กันไปหยังกันไปดูแลกันไปพุ่นละค่ะ บางเที่ยก็ ผู้เฒ่าพ่อแม่โตโต้ก็บอกอยู่ว่าอย่าไปว่าหยังอย่าไปด่าไปนั่นไปนี่เด้อลูกเด้ออดเอาเด้อว่าซั่นว่าเจ้าของเลือกแล้วในทางที่ตัวเองเลือกเดินแล้วเป็นจั่งใดก็อดทนไปตามสเต็ปของเฮา เพื่อวันข้างหน้าอนาคตเฮาดีเฮาได้ซอยพี่ซอยน้องซอยพ่อซอยแม่ได้จังซี่ก็อดเอานะครับพี่น้องค่ะ ตอนนั้น ก็ว่าเจ้าของ บ่ดี ก็อาจจะยอมรับอยู่ครับเพราะว่าแอบคบแอบเรียนรู้กับฝรั่งคนอื่นไปนำนะคะในเว็บในหยังต่างๆนะคะตอนนั้นในการหาคู่หาหยัง มีฝรั่งอเมริกาเยอรมันนี่หยังมาชอบโตโต้ก็แอบคบไว้นะคะตอนก่อนสิเลิกพ่อใหญ่นี่ค่ะแล้วก็แฟนคนปัจจุบันก็แอบคบไปนำนะคะติดต่อสื่อสารทางอีเมลเปิดกล้องเปิดหยังกันเข้าระยะหนึ่งก่อนนะคะคนนี้ล่ะค่ะย่างงบๆยิบๆอยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้องขานั่นล่ะ ก็แอบคบไว้จนว่าถึงจุดสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจั่งสิเว้าเรื่องต่อเนื่องว่า หลังจากเลิกกับพ่อใหญ่แล้ว ปีสุดท้ายนี่พาพ่อใหญ่แฟนคนใหม่ คนปัจจุบันนี้ไปแนะนำให้เพิ่นรู้จัก แล้วเพิ่นเป็นจั่งใดต่อกันในวันข้างหน้า เพิ่นเป็นจั่งใด เพิ่นโมโห เพิ่นด่ากันบ่ อิหยังกันบ่ เพิ่นช่วงหนึ่งพ่อใหญ่เก่าเนี่ยก็ว่าอยู่ดอกว่า ฉันอยากเห็นหน้าเขา เขาเป็นหยังคือจั่งญาดเธอไปจากฉัน จั่งซั้นจั่งซี้นะคะ พี่น้องค่ะ บ่ได้ยอมรับนะ เฒ่าซุมื้อพ่อใหญ่เก่า พ่อใหญ่เฒ่า แฟนเก่าโตโต้ก็บ่ได้ยอมรับว่าเจ้าของมีข้อขาดตกบกพร่องหม่องใดเด้ เพิ่นว่าเพิ่นดีหมดเด้ ขี้เหล้าเมายาจั่งซั้นก็ได้นะพี่น้องค่ะ ก็ได้อดได้ทนจั่งซี้ล่ะค่ะ ละบาดนี้ <coughs> ในส่วนขี้เหล้าเมายาก็เข้าใจอยู่ค่ะ แต่ว่าหนึ่ง บ่หึงบ่หวง ปล่อยเฮาเป็นอิสระ ยามกลางเว็นตั้งแต่เช้าจน 6 โมงแลง 8 โมงเช้ายัน 6 โมงเย็น โตโต้สิไปไสก็ได้ ไปทำงาน หรือว่าไปหาลูกค้า หาลูกค้าไปนวดตามคอนโดคอนโดในพัทยงพัทยา ลาวก็ปล่อยให้เฮ็ดทุกอย่างนะคะ ก็ได้เงินเดือนจากลาวไปพร้อม ส่ำพอทนได้ ส่ำพอสีทนได้ ว่าซั่นว่าพี่น้องค่ะ ก็เลยได้ทนมา ก็จั่งเฮ็ดมาจนว่า อยู่กันมาจนว่าถึงขั้นเลิกรานะคะ บาดตอนต่อไปก็สิมาเป็นตอนมาฮอลแลนด์ แล้วก็พาทั้งผัวทั้งแฟนใหม่ สามีคนนี้แหละครับ ไปแนะนำกับคนเก่า มันจะเป็นแบบใด สิเว้าสู่กันฟังตอนต่อไปเด้อค่ะ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ ติดตามไปเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ FC เก่า FC ใหม่นะคะ กำลังใจดีๆ มีให้เสมอมาค่ะ ฝากช่องนี้นำเด้อค่ะ ช่องน้อยๆนะคะ เทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์ สวัสดีค่ะ